It's the holiday season, guys. วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งกับมอสนะคะ หาเรื่องไม่ใช่อะไรอยากช็อปเองนะคะ ให้รางวัลตัวเองสักหน่อย ให้รางวัลตัวเองทางเปหรือเปล่านะคะ แต่ว่ายิ่งปลายปีอย่างเงี้ยมอสก็รู้สึกว่ามันเป็นข้ออ้างที่ดีมากๆในการที่เราจะแบบช็อปนู่นช็อปนี่นะคะ วันนี้ก็มาที่ EmQuartier stop แรกเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปช็อปสกินแคร์ที่เล็งกันไว้ก่อน แล้วมีอะไรปังอีกเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูค่ะ ไม่ใช่อะไรวันนี้ชุดสวยนะคะ stop แรก ทุกคนมันเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ อากาศประเทศไทยอาจจะไม่ได้หนาวขึ้นมากแต่ definitely แห้งขึ้นแน่นอน มอสก็เลยจะแบบอัปเดต routine นิดนึง ก็เลยจะมาสอยสกินแคร์เพิ่มนะคะ มาที่ Skin Lab ค่ะทุกคนเป็นร้านที่เขารวบรวมแบบเครื่องสำอางที่เลอค่า แล้วก็ปังๆมาจากแบรนด์เลยนะคือแบบว่า คิดได้เลยว่ามันจะเป็นแบบแบรนด์ที่มีประสิทธิภาพเพราะว่ามัน curated ค่ะ คือเจ้าของแบรนด์อะพี่โอมนะเขาก็รวบรวมแบรนด์ที่แบบปังมากๆ work มากๆจริง ๆ มาใช่ไหมแล้วก็มีหนึ่งแบรนด์ที่เล็งไว้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ได้รับรางวัลมาจากประเทศเกาหลีเยอะมากเลยอะทุกคนแบบขายดีอันดับหนึ่งเรื่องวิตามินซีของเขานะคะ แล้วก็ได้รางวัลแบบ Superior Brand Award จากเกาหลีทุกคนแล้วคือแบรนด์เครื่องสำอางเกาหลีมันมีเยอะมากใช่ไหมในการบำรุงต่างๆ แต่ว่าอันเนี้ยได้รับรางวัล Superior Brand เหนือมาเลยนะคะก็จะเป็นอะไรไปดูกัน ถึงแล้วค่ะทุกคนอยู่ที่ Skin Lab นะคะ กลาง EmQuartier เลย ที่ร้านเนี่ยก็มีสกินแคร์มากมายเลย แต่ว่ามีแบรนด์หนึ่งที่มอเล็งมาจากบ้านนะคะ เขาได้รับรางวัล Superior Brand Award จากประเทศเกาหลีค่ะ แล้วก็ยอดขายของตัววิตามินซีของเขาอะหลายล้านขวดเลยค่ะทุกคน ranking number one เลยนะคะสำหรับตัวนี้เขาเก่งมากๆ VARI:HOPE นั่นเองค่ะ ที่มาว่าเก่งนะคะ จะเล่าให้ฟังว่าเขาเก่งยังไงคะทุกคนตัวนี้เนี่ยพัฒนามาแล้วกว่า 40 ปีด้วยกันนะคะทำให้เขามีนวัตกรรม Double Layer นั่นเองค่ะทุกคนจะทำให้วิตามินซีของเขานะคะ เก็บได้นานประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ แล้วก็จะบอกว่าตัวอื่นๆที่เพื่อนๆอาจจะเจอในท้องตลาดอะเขาเป็นอนุพันธ์วิตามินซีใช่ไหมเขามีการดัดแปลงเพื่อให้เก็บได้นานมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพมันก็จะไม่ปังเท่าตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคนคาดหวังผลได้จริง คือแบบอยากใช้สกินแคร์แล้วอะไรเห็นผลนะคะ ก็นี่ค่ะ เรื่องราวของความสดที่จะดีกว่านั่นเองนะคะเพราะซีซั่นไหนหน้าเราก็ต้องปังถูกไหม และนี่นะคะ VARI:HOPE 8 Day Pure Vitamin C Ampoule EX 13.5%ค่ะทุกคน คือดูตรงนี้ค่ะทุกคน เห็นผลเคลมไว้เลยนะคะว่า 8 วันรู้เรื่องนะคะ เขาผ่านการทดสอบและรับรองจากเกาหลีด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นเนื้อแอมพูนะคะ ก็มีความเข้มข้นบางเบาเกลี่ยง่ายค่ะทุกคน ทาดา นี่เกลี่ยง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแอมพูลวิตามินซีที่มีความเข้มข้นถึง 135,000 ppm ค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็เลยจะเด่นเรื่องการปรับสีผิวให้ดูกระจ่างใส ลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็พวกฝ้ากระรอยสิวต่างๆนะคะ แล้วก็ยังยับยั้งการสร้างเมลานินใต้ผิวด้วยนะคะ นอกจากที่เขาจะมีวิตามินซีแล้วก็กลูตาไทโอนนะคะ ที่จะช่วยเรื่องของความกระจ่างใส แล้วเขายังมีส่วนผสมอื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่น Kakadu plum นะคะ ที่จะช่วยให้ผิวเนี่ยได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็เบต้ากลูแคนนะคะ ที่จะช่วยลดอาการระคายเคืองอักเสบแพ้ง่ายๆของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เรื่องของความชุ่มชื้นด้วยค่ะทุกคน อุ๊ย ทุกคนและอันนี้อีกตัวในไลน์เดียวกันนะคะ VARI:HOPE 8 Day Pure Vitamin C Cream 7% นะคะ ก็ตัวเนี้ยเห็นผลเร็วใน 8 วันเหมือนกัน แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นมากกว่า แล้วก็ยังช่วยเรื่องของความกระจ่างใสอีกเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเนื้อครีมนั่นเองค่ะ จะเป็นวิตามินซีเข้มข้น ปรับสีผิวให้ดูขาวใสนะคะ แล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้เนื้อนุ่มชุ่มชื้นซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะจะคล้ายๆกับแอมพูนะคะ ก็ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำเหมือนกันค่ะ 2 ตัวใช้ด้วยกันปังกว่านะคะสวยแล้วหนึ่งแล้วตอนนี้นะคะแอบเห็นพี่โอมพูดเป็นเจ้าของ Skin Lab นะคะ ขออนุญาตไปเมาส์กับพี่โอมนิดนึงพี่โอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่แวะมาที่แลบวันนี้ดีใจจังเลยได้เจอกัน
โอ้ยยินดีมากเลยค่ะ แอบถามพี่โอมว่าคือแบบเห็น Skin Lab มาก็ต้องนานแล้วแบบปกติจะมีแบบแบรนด์ปังๆจากแบบฝั่งยุโรปเยอะ แล้วทำไมอันนี้แบบพี่โอมถึงแบบเป็นแบรนด์เกาหลีแบรนด์แรก
จริงๆพี่เลือกอะไรอ่ะ ขอแค่เห็นผลใช้แล้วดี
อ๋อ
จะจากเกาหลีจากฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเราเลือกได้หมดเลย เพราะว่า
เน้นประสิทธิภาพ
เน้นประสิทธิภาพ Skin Lab เราเป็นเหมือนร้านทดลองสกินแคร์ที่ว่าคัดสรร
อื มค่ะ อ๋อ
ของดีๆมาให้ใช่ครับวันนี้เลือกอะไรไปบ้าง
อ๋อ อุ๊ยคือมอสอะอยากแบบเห็นผลเรื่องของความกระจ่างใส สิวอะไรเงี้ยลดลง
คือตัววิตซีเนี่ยมันช่วยเรื่องความกระจ่างใสแล้วมันลดจุดด่างดำอยู่แล้วแล้ววิตซีอ่ะ
ค่ะ
antioxidant ได้ดีมากๆ
อืม
คือนอกจากเราขาวแล้วเนี่ยผิวเราก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะแล้วคือเขาใช้งานง่ายหนึ่งรอน่ะได้นานเลยแหละ
เหรอคะอันนี้คือใช้ได้เช้าเย็นเลยปะคะ
ค่ะ มากนะ เช้าเย็นเลย แต่ตัวนี้แนะนำให้ใช้กลางคืนอย่างเดียว
สุดปัง ค่ะแล้วนอกจากนั้นทางแบรนด์ยังมีอะไรอีกเหรอคะ
จริงๆ หลักๆ ตัวที่เขาขายดีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแผ่นตัวนี้ครับมันจะเป็น AHA BHA
อ๋อใช่ ก็คือใช้แผ่นแล้วก็ตามด้วยวิตามินซีได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ คือส่วนตัวพี่จะเป็นคนทำความสะอาดผิวล้ำลึกก่อนเตรียมผิวให้ดีเนี่ย
อ๋อ อื
มันทำให้เราบำรุงอะไรก็เห็นผลชัดเจนกว่านะครับ
ม อ่าค่ะ
อย่าไปโฟกัสแต่การทาเซรั่มนะ การสำคัญคือเราต้องคลีนหน้าทำความสะอาด
ทำความสะอาด
ใช้โฟมล้างหน้าเสร็จปุ๊บใช้แผ่นตาม
ใช้แผ่น
แล้วลงเซรั่มลงครีม ผิวใสกว่ากันเยอะเลย
ปัง ตัวนี้เห็นที่เกาหลีขายดีมากท่าทางจะแบบราคาไม่แรงและประสิทธิภาพปัง
พี่ว่าทุกอย่างอย่าไป base on ราคา เราดูว่าประสิทธิภาพเป็นยังไง ส่วนผสมดีไหม
อ่า
แล้วพี่มั่นใจว่าเราเลือกเราคัดมาแล้วเนี่ย คือของดีแน่นอน เพราะไม่งั้นอ่ะเราไม่ให้เสียชื่อ Skin Lab ที่แบบมันเห็นผลน่ะพี่ไม่เคยดูเรื่องราคาเลยนะ พี่เชื่อว่าถ้าแพงแค่ไหนแล้วดีพี่ก็ซื้อ หรือไม่ต้องแพงมาก แล้วถ้าดีนะ พี่ก็ใช้หมดเลย พี่ชอบตรงที่ใช้แล้วเห็นผล แล้วเราจะได้ผิวใสไปด้วยกันไง นะฮะ
โอเคค่ะวันนี้เอากลับบ้านไปลองคิดตังเลยค่ะ
ได้แต่แบบพี่คิดเงินให้
ค่ะแล้วปกติถ้าสาวๆอยากไปช็อปร้านพี่โอมีที่ไหนอีกบ้างคะ
คือพี่มีสาขาเยอะเลยนะเซ็นทรัลเอมบ s ซี
อ่าเอมบาซีแกสอง
เกสรเอ็มควอเทียเซ็นทรัลเวิลด์
อืม อ่า
พารากอนอีฟแอนด์บอย
อุ้ย ห้างแบบปังๆทั้งนั้นแต่ว่าลาซาด้าใช่ไหมเห็นยอดดีมาก
ห้างมาแล้วลาซาด้า search คำว่า Skin Lab Lazada ที่ว่ายอดเราเนี่ยไม่แพ้ใครแล้วคือสินค้าเราดีอ่ะแล้วคนบอกต่อกันเหมือนน้องๆวันนี้มาช้อปปิ้งกับเรา
อ่าขึ้นเลย จริง
มันเหมือนประทับใจชื่นใจที่คนบอกต่อสินค้าดีๆจากเราไปให้ลูกค้าท่านอื่นๆต่อด้วย
เราช็อปที่ไหนคุ้มสุดคะลาซาด้ามีลดเพิ่มได้เลยไหมหรือว่า
แต่ช่วงโปรโมชั่นแล้วก็ข้อดีของการมาหน้าร้านมันได้ลองไงเหมือนวันนี้พอได้ลองปุ๊บ
แล้วชมพู ในลองจริงได้สัมผัสเนื้อก็คือซื้อง่าย
ตอนแรกจะซื้อขวดเดียวเอาไป2 ขวดอะไรอย่างเงี้ยคือการมาลองหน้าร้านข้อดีคือได้ลองก่อนแต่ถ้าดูโปรโมชั่นทุกๆสิ้นเดือนมันก็มีโปรอยู่แล้วเราก็เลือกโปรที่เหมาะกับช่วงเวลานั้นๆของเรา
สองเลย อืม อืมโอเคค่ะ
แต่ความสวยมันรอไม่ได้อยากได้ต้องตำไปเลย
เข้าใจกลางเดือนก็ซื้อได้
ซื้อได้เลยตำเลยอะไรอย่างนี้นะจ๊ะขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับ
ค่ะ เทียนก็มีค่ะ กลิ่นเหมือนคนสวยมาก ภายใต้วันหิมะตกแล้วก็ <laughs> นี่คือ throw pillow ที่แบบนุ่มเหลือเกินอุ๊ยหรือถ้าเธอเป็นคนชอบคนขนขน แบบฉันโอ้ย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 ห้องกระเทย AKA ห้องมอดเองแขวนแบบต้นคริสต์มาสได้สวยมาก แขวนประตูใช่ป่ะคะเวลาแบบ อะไรแบบสั่นไหวก็จะแบบปิ้งปิ้ง
ไม่เขาใส่หัวเนี่ยเดี๋ยวทำ
อุ้ยหนูจะซื้ออันนี้กลิ่น gingerbread แต่มันคือดมแล้วเป็นแบบกลิ่นไข่อบขนมในบ้านเรา บอกทีสิ <laughs> หมวกนี่ suppose จะเป็นอย่างนี้หรอ นี่ปลาเก๋าไกลๆน่ารักมาก น่ารักจังเลยโว้ย ใส่ลิปกลอสไปแล้วหนึ่งค่ะ อันนี้มีเป็นเซตด้วยนะจ๊ะ คุ้มกว่า เฮ้ยเรามาก็มาตาม glitter จาก Stila นะคะทุกคน ยิ่งไม่โฟกัสก็ยิ่งวิงเห็นปะ สวยวะ ได้ยินเสียงหลังกรอกแกรกไหมคะ แก่แล้วเหรอ แล้วนี่ตัวเองทำรางวัลอะไรดีเหรอ ถึงให้ของขวัญตัวเองเยอะขนาดนี้ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน จริงๆแล้วบางครั้งเราก็ต้อง spoil ตัวเองบ้าง ไม่ผิด ถ้าของหรูหราสกินแคร์แบรนด์ต่างๆนะคะ ก็เอ็มคอเทียได้ แต่ว่าของแต่งบ้าน สำเพ็ง ก็ไปได้ แล้วแต่นะคะ ใครสะดวก วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะให้มอสพาไปช็อปอะไรอีกนะคะ เมนก็เข้ามาค่ะ บ๊ายบาย อันนี้คือลิปที่ได้มานะคะ ตกเป็นของคุณแม่เป็นเตียม
ทาไงอ่ะเฮ้ย
โอ้ยรู้เลยว่า ปกติไม่แต่งหน้าใช่ไหม
สวยอ่ะ แต่สวย
สวย คุกกี้จาค่ะ